สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง โอ้ ไปล่ะไปล่ะไปล่ะ เอ้ย นี่นี่นี่พี่น้อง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 
ทำใจ ให้มา อ่ามาซอยมาซอยพยาบาลมาในช่วยสายจวดแม่พรพิรดีอยู่บนเนา ให้เพิ่นได้งานได้การหลายๆแล้วอีหลาก็ให้ได้งานหลายๆให้มีเงินมีทอง ให้ได้อ่าประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างร่ำร่ำรวยๆนะลูกโอ้ยลูกสาวลูกสาวเก่า ลูกสาวเก่าเพิ่นนั่นไปอยู่นำมันไหทองคำพะนะพี่น้อง สวยกว่าเก่าเอายาให้พรแล้ว
อ่ะ mini heart หน่อย mini heart หน่อยสู้ๆหน่อย
mini heart จังสี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอโทษเด้อกลางคืนก็ใส่แว่นเพราะว่าหยัง
อ้าว
เอ่อไฟแสงสีข่อยแพ้ไฟแสงสี <laughs> คันว่าใส่นี่บ่เห็นหุงเลยเด้
นี่ครับพี่น้อง
เอา
คุณย่าด้วยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณที่มาช่วยงานนะลูก เอาให้มาเรื่อยๆเดี๋ยวมาเรื่อยๆแฟนคลับ เอฟ ซี หลาย ๆ เด้อ
คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวงานหน้าเฉียวมาอีกอยู่ว่าซั่นค่ะ
มาคือเก่าล่ะมาเราเราสปอร์ต อ่า อันนี้คือ
ค่ะ
เจ้าของเอ่อซ้ำเจ้าของวงอ่ะล่ะเราก็เป็นเราก็มาให้กำลังใจ ให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบ่ธรรมดาเด้พอวุฒิพงษ์
เอาให้เต็มที่ตัวลูก
เออ
เอาให้เต็มที่ตัว
พ่อวุฒิพงษ์นี่ไม่ไม่ธรรมดาเด้
ค่ะ
เราเรามาทุกอย่าง
<laughs> นี่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่ใจสปอร์ตเด้
ซ้ำหัวหน้าวงคุณแล้ว
เออเรา
หนูหนูหนู
ฮะ
ลูกสาวเก่าเนี่ยเออลูกสาวเก่า
เรามาทุกงาน
อืมตั้งแต่คุณเนาะ
เราซ้ำเป็นเป็นหัวหน้าวง
ดู
เราก็จะมาซอยพยาบาล
โอ้ บ่ธรรมดา
เรามาซอยพยาบาลสายจวด
ค่ะ
เอาเอาเอาซอยกันตัว
มาช่วย แรงใจมาช่วยทั้งทุก ๆ แรงอ่ะ
อ่า
อืมเราก็โอเคอยู่เอาขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ เบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจน้องชูใจเด้อมื้อนี้เพิ่นมาด้วยใจมาด้วยใจมากซอยอ่ะผู้ใหญ่บ้านมานะใช่สายจวด
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณย่า
อ่า
เราก็มาซอยแม่พรพีระดี
อืม
ก็ให้มีงานมีการหลายๆโชคดีร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
เจ้าขึ้นมาหลายแท้
เอ้า นั่น
ตาขึ้นมาหลายแท้ ไฟดาแต่งตัว
ค่ะค่ะไปอีหลาไปลูกไป
โอ้ย
เดี๋ยวคุณย่าจะไปให้กำลังใจอยู่
แต่งตัวก่อนค่ะ
หมาเอ้ย สุดยอดพี่น้องคือเจ้าขึ้นมาหลายแท้แม่ผมเป็นบ้านไผบ้านมันเลยบ่พูดเป็นรถเป็นรถมาเลยแม่
เบิ่งหมู่สิบสี่ดูเป็นยังไง
สมูไผหมูมันหมดเลยเนี่ย เด้อ
ฮะ
แม่รับไงเนี่ยแกนนำ
แม่น้ำย่ายมาใส่กับปู
นั่งกับนั่งสบายโพดแม่สาดสวยกับพ่อปูบางเนี่ยโอ้ยโพดโพดม่วงแกง
สำบายสำอันเป็นกะทิค่ะสบายสบายบ่ยากค่ะ
นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เพิ่นหวั่นไหวคุณยาสุภาพนะพี่น้องเนาะ มีเซอร์ไพรส์นะพี่น้องนี่ครับในไลฟ์สดสุดยอด ขอบคุณพ่อฮักลูกน้ำตาลด้วยนะครับที่มาให้ลูกสาว นี่พี่น้องฮักคือเก่าแพ้คือเก่าเลยพี่น้องนี่ครับกำลังแต่งหน้าอยู่ยังสวยงามนี่ นี่ครับ ขอบคุณด้วยนะครับเนาะพี่ดาโอ้ยสะอ่อน
มากเลยนะคะ
อ่ะขอบคุณพ่อแน่เนี่ย
ขอบคุณคุณพ่อลงน้ำตาลด้วยนะคะอ่า
พ่อแม่เราถือไว้นะลูกถือหน่อยนี่ โอ้ย
แพงนี่เป็นนางเอกที่หนูชื่นชมมาก
สุดยอดเลยพี่น้องพ่อฮักร่วมตาลเนี่ย เอฟ ซี อ่ะพี่บอมพี่แบมแล้วก็ครูเอ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพ่อฮัก
เพิ่น support ตลอดเนี่ย
โรงน้ำตา
น้ำตาลกำลังใจน้องชูใจ แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นดูหนูตลอดใช่ไหมเพราะอะไรส้นเมื่อกี้เพิ่นก็มาฝากให้ลูกกันบอกสุดยอด
ค่ะ
แสดงว่าคนยังติดตามหนูอยู่
ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจวันนี้นะคะมาแป๊บเดียวแต่ว่าก็ได้กำลังใจจากพ่อฮักโรงน้ำตาลมานะคะขอบคุณมากๆนะคะแนนค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่อภูริพัฒน์ด้วยนะคะ
ตอนไหนก็ดีเพิ่นนะลูก เอา เออบอกเป็นเนาะ
หนูแล้วเรียบร้อย
เออโอ้บอกเป็นเนาะ
<laughs> ค่ะ
เป็นยังคือมาหลอกงานนี้ลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ครับพี่น้อง น้ำไทยจนจนผุนพี่น้องตั้งแต่แต่งว่าท่านแต่งตัวจนแต่งตัวแล้วนี่
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่เด้อที่มาเบิ่งของแปลก
<laughs>
มาเบิ่งหลายคักพี่น้อง สมกับขี้ทอดเพิ่นนี่ดอกนี่ครับ
เพิ่นบ่เห็นโดน
แม่น สามปีพี่น้องสองสามปีนั่นแหละ
<laughs> อีสามปีแล้วค่ะเข้าปีที่สามแล้ว
ก็ธรรมดาแหละลงไปหลังที่ได้ตามทายจังไหนนอกกันนี่ล่ะนานมีโอกาสผมกันทำให้สุภาพพวกข้ามากกับประเดี๋ยวมาทายดอก นี่พี่น้องพี่น้องที่เก่าแหละ
งามบ่ค่ะงามบ่
งามแต่นี่ละงามแต่แม่นี่ละ งามแต่แม่นี่ละ เนาะ
อ่า
มมีอย่างมาฝากนี่กูเธอแล้วสิมีของฝากเนี่ย
ไม่ให้แม่ฝากบ่
บอบอกบอกหยอกเราบอกว่าต้องมาที่สิเจอเบาตุ๋ยพ่อภาษาเราบ่ถึงทะเลแล้วบอกเจ้ยหลีพี่น้อง เป็นบอกผมบอกแล้วว่างวดหน้าจะต้องถึงเลขกันนอนแปดเก้าเด้อ
เออ
นี่ครับพี่น้อง ที่ถอดที่ถึงที่เก่าเนี่ย นี่พี่น้องนางน่าจะนางขึ้นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
รับทุกอย่างพี่น้อง
วันนี้ หน้าผมขยมเองโอ๊ยคัน
เอาเด้อควายออกลูกง้อออกลูกยังไปจะจ้างจ้างได้ รับทุกอย่างช่วงนี้ภาระเยอะ ยังเลี้ยงง้ออยู่ก่อนบ่เนี่ย
เลี้ยงคือเก่าค่ะแต่ว่าหน่อยกว่าเก่า
แจ็คตัวละง้อตัวเนี่ย
ตอนนี้ยังสามตัวค่ะ ขายออกเบิด
บ่ โอ้ยสอง นี่เราไปน้องกับชูใจสาวเล่นงัว
แต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้เลี้ยงค่ะเพราะว่าเลี้ยง รอบ อ่า เดี๋ยวหนู
ว่าเป็นท่องกวาวเว้ย <coughs> มาทวงสัญญา มันรู้จักท่องกวาวอยู่มันน่าสู้อยู่มั้ง
หนูหูจักอยู่ค่ะแต่หนูลืมแล้ว
มนต์รักลูกทุ่งนะลูกโอ้ยสมัยนั้นพ่อขนาดที่เป็นเด็กน้อย
<laughs>
เด็กน้อยเองยังไม่ทันเกิดดอก
แต่พ่อก็ยังเป็นเด็กน้อย
เนาะมันหลายเวอร์ชันเนาะ
หนูสิว่าเป็นวุ้นอยู่บ่ <laughs>
ใช่ไหมมีมี่ คราวอันสมัย มันก่อนสลันยูอีกนะสลันยูดังมาก
อืม
แม่แม่จะคล้องมาจากไหนผู้บอลนะ
ค่ะ
ถามมันลงอีกจังหน่อยวะ
ทำมาลงอีกจะหน่อยหนูก็อาจจะสวยกว่านี้
เออมันก็สวยดอกนาหวานนี่ดอก
<laughs>
อันนี้ก็ยังเดิมๆเหมือนเดิม
เดิมๆค่ะไม่
แค่ดัดฟันอย่างเดียว
ใช่ค่ะ จัดแต่ฟันเดี๋ยวอั่นจัดฟันแล้วค่อยสิเฮ็ดดังค่ะ
เออเอ็ดกันเอ็ดดอกหาเงินหาทองก่อนเป็นแต่เป็นคู่ใจดีเว้ยอันนี้เราอ่ะผสมไว้เรื่องอะไร
ครูนาฏศิลป์ค่ะ
คุณหัตถศิลป์เลยป่ะ
แม่นค่ะ
ป๊าด สุดยอดสะอ่อน
นาฏศิลป์
จังหน่อยดูเข้ามาขนาดนั้นนะ
อะไรคะ
ฟอนในเบิ่งจังหน่อยดู
ฟ้อนอิหยังล่ะบัดนี้
นิดเดียวเอาแค่นิดเดียวเบสิกเขาว่านาฏศิลป์บ่เสื้อพ่อบ่เสื้อ อู้คือคือเท่ล่ะ เคลื่อนวาดแขนได้บ่หมุนล่ะวงแขนได้บ่เคลื่อนอย่างที่เขาเออ ที่ยอมแอมอ่ะ
ลำเพลินโอ้ยมันก็ได้เบิดแล้วเนาะค่ะ
อู้ยคุณนาฏศิลป์เออ
<laughs>
อันนี้ว่า มัธยมใช่ไหมถ้าสอนมัธยมประถมก็ได้ใช่ไหมได้หมด
ประถมมัธยมค่ะ ได้หมด
อันนี้สี่ปีใช่ไหม
เรียนสี่ปี
แล้วก็ต้องไปต่ออีกอีกใช่ไหม
ไม่ต่อค่ะ เรียนปีหน้าหนูจะสอบใบประกอบวิชาชีพ
นั่นแหละก็ต้องไปประกอบด้วยใช่ไหม
สอบใบประกอบวิชาชีพแล้วก็เรียนปีสี่ก็คือไปฝึกสอนเป็นครูแล้วค่ะ จะหนูจะเรียนอีกแค่
เสื้อบอว่าบ่ได้เป็นคู่เสื้อบอนี่
ปีเดียว หนูจะเป็นครูที่ร้องเพลงได้
เสื้อบอว่าจบมาบ่บ่ได้สายของจังหวัด
หนูสิเป็นทุกอย่าง <laughs>
รับงานสปอเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
คอยปังๆเด้อ
<laughs> ขอบคุณ
คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมาเหมือนเดิม นี่พี่น้องสะออน
หนูจะเป็นครูที่ใจดี สมัครครูนาฏศิลป์บ่ใจดีเด้อค่ะ
แม่นบ่โหด
<laughs> แม่นค่ะ เพราะว่ามันต้อง อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าต้องจับไม้จับมือแหน่นิดหน่อย
เอาอีกนาทีหนึ่ง
เอา
<laughs> บ่แม่นหยังดอกบ่แม่น เออกระทายตัวโดนๆมันสิได้มีโอกาสไง นี่พี่น้องเนาะ
เอาเอานี่ก็ได้
นั่นสิมีโอกาสพี่น้องเอ้ยผมก็ต้องทายแล้วเพราะว่าผมบ่ได้ทายบ่ได้เจอพี่น้องอาทิตย์หนึงแล้วเพราะว่างอาทิตย์หนึงแล้ว
อ่า
เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเจอกันที่วัน
หยุดอยู่ไสก่อนค่ะ
พนมไพร
เอาหนึ่งนาที
มือก่อนก็ไปอุดรไปเล่นมาอยู่ได้ล่ะ อยู่อำเภอเมือง นี่ครับพี่น้องโอ้ยสะออน
ต้องมาเยี่ยม
เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้สักนี้พี่น้องเดี๋ยวจึงไปพอเพิ่นเทิงห่านเดี๋ยวผมติดตามไทยเพิ่นคลิปหน้าจะพรไม่เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยและเพิ่น Official พี่น้อง นี่พี่น้องครับ น่ะพี่น้องสะออนนั่นนะแม่แม่ก็แดนเซอร์รุ่นบุกเบิกสาวหน่อยได้น่ะ รุ่นตั้งแต่ไปสิงคโปร์รุ่นตั้งแต่โลกราชทานพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับ